ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ YZF-R9 หรือ YZF-R9 ซึ่งภาพที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้นั้น เป็นภาพ render หรือว่าภาพ CG จากจูลักเซนดี้ดีไซน์ของอินโดนีเซีย ย้ำนะครับว่านี่คือภาพ CG ไม่ใช่ภาพจริงแต่ประการใด เป็นภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อดูเป็นแนวทางครับว่า ถ้าวันหนึ่ง Yamaha จะมีการพัฒนา YZF-R9 ขึ้นมาจริงๆแล้วก็ จะมีความสวยงามเพียงใด จะมีความเร้าใจแค่ไหน ก็ดูเป็นตัวอย่างไว้เท่านั้นครับ หลังจากที่ Yamaha เปิดตัว YZF-R7 หรือ YZF-R7 เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมา ก็ได้สร้างกระแสความร้อนแรงเกิดขึ้นกับแฟนคลับ Yamaha ทั่วโลก เพราะว่ามันเป็นการพลิกแผนการพัฒนาจาก YZF-R6 ที่ถูกยกเลิกการผลิตไป มาเป็น YZF-R7 เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง พื้นฐานของ MT-07 ออกวางจำหน่ายในช่วงเดือนมิถุนายน 2564 ที่ผ่านมา และเมืองไทยของเราก็มีแผนจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ อย่างช้าสุดก็คือ Motor Expo 2021 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 ธันวาคม 2564 ที่จะมาถึง อย่างไรก็ตาม แฟนคลับของ Yamaha อีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องการความร้อนแรงที่มากกว่า YZF-R7 ต้องการความจัดจ้านของพลังเครื่องยนต์ที่สูงกว่า แต่ครั้นจะไปซื้อ YZF-R1 ก็แพงเกินไป YZF-R6 ก็ล็อตสุดท้ายคงจะหมดไปแล้ว รวมถึงราคาค่าตัวก็ยังสูงอยู่นะครับประมาณ 549,000 บาท พอมีกระแสข่าวเรื่องของการจดเครื่องหมายการค้าชื่อรุ่นมอเตอร์ไซค์ทั้งหมด 24 ชื่อรุ่นใน R Series ของ Yamaha ทำให้เราได้เห็นครับว่า Yamaha นั้นมีแผนในการพัฒนา YZF-R9 หรือว่า YZF-R9 โดยสื่อมวลชนทั่วโลกต่างก็จับตามองการพัฒนาครั้งนี้อย่างใกล้ชิด แน่นอนครับว่า พื้นฐานโครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์ของมันนั้น จะมาจากรุ่น MT-09 นั่นเอง ซึ่ง MT-09 โฉมใหม่ปี 2021 เปิดตัวไปตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคม 2563 ขณะที่ MT-07 โฉมใหม่ เปิดตัวตามหลังเพียงแค่ 7 วันเท่านั้น ก็คือวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 ก็จะเห็นได้ว่า MT-07 MT-09 กลุ่มลูกค้าก็ใกล้เคียงกัน ยามาฮ่ายังทำการเปิดตัวตามหลังเพียงแค่ 7 วันเท่านั้น เพราะฉะนั้น YZF-R7 ที่เปิดตัวไป 18 พฤษภาคม 2564 หรือเมื่อ 3 เดือนที่ผ่านมา ถ้ายามาฮ่าจะเปิดตัว YZF-R9 หรือ YZF-R9 อีกรุ่นหนึ่ง ตามหลัง YZF-R7 จะเป็นช่วงเวลาใด ไม่แน่ครับว่าที่งาน EICMA Show 2021 วันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 ที่จะมาถึง ก็อาจจะมีการเปิดตัว YZF-R9 ตามหลัง YZF-R7 6 เดือนพอดี หรือถ้าหากว่า Yamaha ยังไม่มีแผนในการเปิดตัว YZF-R9 ในช่วงปีนี้ อย่างช้าสุดก็คือปีหน้าครับ ปี 2022 เอาเป็นว่าในช่วงปลายปีนี้เรามาลุ้นกันก่อนครับว่า YZF-R9 จะเปิดตัวหรือไม่ รูปโฉมดีไซน์ของมันนั้นนะครับ แน่นอนว่าจะต้องมีส่วนใกล้เคียง หรือว่าคล้ายคลึงกับ YZF-R7 มีแนวโน้มว่าชุดไฟหน้าแบบ Monofocus LED Projector แบบดวงเดียวนั้น จะถูกบรรจุอยู่ในรุ่น YZF-R9 ด้วยเช่นกัน เครื่องยนต์แบบ 3 สูบเรียง Cross Plane Crankshaft 3 Double Overhead Camshaft 12 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ ปริมาตรจริงอยู่ที่ 889 ซีซี ให้พลังสูงสุด 119 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 93 นิวตันเมตร ที่ 7,000 รอบต่อนาที อัตราส่วนกำลังอัด 11.5 ต่อ 1 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ของ MT-09 ปี 2021 ที่มีการเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ โครงสร้างตัวถังแบบใหม่ แบบอลูมิเนียม delta box ให้ความแข็งแรงทนทานมากขึ้น มีการปรับโครงสร้างแกนเพลาและสวิงอาร์มใหม่ เบาขึ้น เพรียวขึ้น คล่องตัวมากขึ้น รวมถึง upside down หน้าที่ปรับได้ทุกจุด รวมถึงโช้คอัพหลังเดี่ยว และก็มีดิสเบรกหน้าคู่ Radial Mount 4 ลูกสูบต่อข้าง หน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT ให้ความสวยงาม มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ กล่อง IMU แบบ 6 แกน พัฒนามาจาก YZF-R1 มี Traction Control 3 ระดับ Slide Control System Lift Control และก็มี Quick Shifter ที่หลายคนอยากได้ สำหรับ MT-09 รุ่นปัจจุบันนี้ปี 2020 และปี 2021 ที่มีขายในเมืองไทย วางราคาอยู่ที่ 399,000 บาท MT-09 ใหม่ที่จะมีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย และก็คาดว่าจะมีการเปิดตัวที่งาน Motor Expo 2021 ที่จะมาถึง อาจจะเปิดตัวพร้อมกันกับ YZF R7 ก็เป็นได้ ราคาของมันนั้น 400,000 บาทต้นๆนะครับได้เห็นแน่ ขณะเดียวกันถ้าจะมีการพัฒนา YZF-R9 มาขายควบคู่กับ MT-09 ในอนาคต ราคาในเมืองไทยของมัน อยู่ระหว่าง 400,000 ถึง 500,000 บาทอย่างแน่นอน คงไม่ข้ามทะลุขึ้นไปเกินกว่า 500,000 บาทในเมืองไทย มารอดูราคาของ MT-09 ใหม่กันก่อนครับว่า จะเปิดตัวด้วยราคาประมาณเท่าไหร่ ส่วน YZF-R9 เราจะไปลุ้นกันที่งาน EICMA Show 2021 วันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 ที่จะมาถึงครับ